สวัสดีค่ะ Pick a card Pick a Deck วันนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องชีวิตของคุณจะเป็นคนดวงดี โชคดีแค่ไหนค่ะ เรามาดูนะคะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ผ่านการเสี่ยงทาย เลือกสิ่งที่ชอบ 3 สิ่งด้วยกัน วันนี้ดิฉัน kru.A ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่มีตัวเลือกมาให้คุณ 3 ตัวเลือก 3 ตัวเลือกนะคะ คือที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ ตัวเลือกแรกนะคะ โพนี่สีชมพูค่ะ ถ้าถูกทาต้องใจชอบนะคะ สีนี้หรือรูปร่างลักษณะแบบนี้ ก็ตัดสินใจเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆตัวเลือกที่2ค่ะ โพนี่สีขาวซึ่งมีลักษณะเหมือนยูนิคอร์น และตัวเลือกที่3ค่ะ โพนี่สีฟ้า ลักษณะเหมือน มี rainbow นะคะ หลากสีสัน หรือเขาจะชื่อว่า Rainbow Dash นั่นเอง เอาละค่ะ คุณลองตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจแน่วแน่นะคะ สีไหนที่ตรงกับคุณตรงใจคุณถูกโฉลกคุณนะคะ หรือโครงร่างลักษณะแบบไหนที่คุณชอบ คุณตัดสินใจเลือก แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายกันค่ะ ว่าถ้าคุณเป็นตัวนี้หรือตัวนี้และตัวนี้คำเสี่ยงทายของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการเสี่ยงทายแบบอ่านไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมว่าชีวิต ถือว่าชีวิตที่เป็นตัวแทนของตัวเลือกนี้ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ดวงดีแค่ไหนค่ะ ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลือกเลยนะคะ เอาละค่ะ เลือกได้แล้วนะคะ ดิฉันจะขอทำนายชีวิตของท่านที่เลือกม้าโพนี่สีชมพูก่อนนะคะ วางตรงนี้นะคะ โพนี่สีชมพู ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายผู้ที่เลือก โพนี่สีชมพูว่าดวงชะตาชีวิตของเขาเหล่านั้นนั้นจะเป็นอย่างไร ดวงชะตาของเขาจะโชคดีมีเงินทอง ร่ำรวย ธุรกิจการงานจะเป็นอย่างไร ลักษณะนิสัยจะเป็นอย่างไร ความสามารถพิเศษความโดดเด่นในบุคลิกลักษณะของเขานั้นจะเป็นอย่างไร ขอพลังงานไพ่ทาโร่ได้เสี่ยงทาย เหมือนกับเป็นการ ดูดวง ส่วนบุคคล อันนี้คล้ายๆนะคะ โดยที่ใช้ตัวแทนเป็นม้าโพนี่สีชมพู ถือว่าตอนนี้ดิฉันกำลังดูดวงให้กับคุณก็แล้วกันนะคะ แต่อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะ การดูดวงก็เหมือนกับเป็นการ มานั่งฟังนะคะ นั่งฟังอะไรที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่จะมาคอยแนะนำเตือนใจของเรา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการดูนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านไพ่เสี่ยงทายแบบ general reading คุณไม่ได้เป็นผู้เลือกไพ่ด้วยตัวเอง แต่คุณใช้จิตอธิษฐานสมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนคนนี้ ตอนนี้ สำรับนี้กำลังดูดวงให้กับคุณ นะคะ ก็เป็นการเหมือนมานั่งดู การเสี่ยงทาย การทำนาย ฟังแล้วก็เอาไปคิด ไตร่ตรองอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ดี ก็เก็บนำไปใช้นะคะ อะไรที่ดูแล้วมันขัดขัด กับใจหรือความคิดของเราก็ปล่อยมันไปค่ะ เอาละค่ะ ก็สำหรับ ดวงของคนที่เลือกโพนี่สีชมพูนะคะไพ่ออกมาแล้ว ดวงชะตาของคุณนั้นเป็นคนที่มีโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ งานการของคุณจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีนะคะ ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาหรือติดขัดประการใดเลย ธุรกิจการงานก้าวไปเป็นทีละ step step ขึ้นไปเรื่อยๆ เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆค่ะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่อยู่กับที่ หรือคุณอาศัยอยู่ใกล้น้ำ คุณเป็นคน Lucky in Love หรือคุณกำลังจะมีความรัก แต่เป็นความรักที่กำลังเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ได้หมายถึงว่าจะได้มั่นหมายหรือแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เป็นการพบเจอกันด้วยพรหมลิขิตที่ได้เจอกัน คุณมีโชคนะคะ ถือได้ว่าคุณได้เลือกกองนี้เนี่ย ดวงชะตาของคุณเนี่ย คุณเป็นคนมีโชค คุณกำลังจะมีโชค ได้หยิบจับเงินก้อนโต โชคก้อนใหญ่ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำมาหากิน มีอาชีพหลากหลาย เป็นคนที่ไม่ได้ทำงานอย่างเดียว คุณทำงานหลากหลายนะคะ เป็นงานเสริมงานเพิ่มรายได้ แล้วก็คุณ อาจจะมีเพื่อนมาชวนไปทำธุรกิจหรือทำงานร่วมกันนะคะ เป็นคนที่มี connection มีพันธมิตรทางธุรกิจ มีเรื่องราวที่คุณจะต้องทนนะคะ มีอุปสรรคบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา แล้วทำให้คุณจะต้องอดทนกับสิ่งสิ่งนั้น ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แล้วคุณจะก้าวข้าม อุปสรรคหรือปัญหานั้นไปได้ค่ะ คุณใช้จ่ายเงินเก่งนะ มีรูรั่วหลายทางนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่ ระวังนะคะ ถ้าคุณเก็บงำความลับอะไรไว้จะถูกเปิดเผย หรือคุณแอบซ่อนแอบทำนะคะ มีอะไรที่แอบปิดบังไว้ ระวังว่ามันกำลังจะถูกเปิดเผยค่ะ งานการของคุณค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ ได้ไพ่9ไม้เท้า แต่ว่าขอให้คุณเนี่ย อดทน เพราะว่างานที่คุณทำมาทุ่มเทมาเนี่ย มันออกดอกออกผล มันทำให้คนอื่นๆเนี่ยอิจฉา ทำให้เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย หรือคนรอบข้างของคุณเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าอยากจะได้ผลงานของคุณ อยากจะแย่งเอาตำแหน่งของคุณงานของคุณ เพราะฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังตัวในเรื่องของการทำงาน รักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ให้ดีๆค่ะ ความรักของคุณเพิ่งเริ่มต้นนะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก อาจจะผิดหวังได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากผิดหวังก็ไม่ต้องไปตั้งความหวังไว้ให้มันสูงเกินไปนะคะ เอาแค่ทำดีที่สุดในแต่ละวัน ใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่คุณจะมีลมหายใจ ทำดีที่สุดแล้วคุณจะไม่ต้องห่วงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ผลออกมาจะดีหรือร้าย เพราะคุณมั่นใจว่าวันนี้คุณได้ทำดีที่สุดแล้ว และสำหรับคนคนนี้ คนคนที่เป็นคนรักของคุณ คุณทำดีที่สุดกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นมา มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งเสียใจอีกแล้ว เพราะคุณทำสุดแล้ว ค่ะ ก็จบคำทำนายนะคะ สำหรับผู้ที่เลือก ม้าโพนี่สีชมพู ต่อไปค่ะ เราจะไปเดทที่2กันเลยค่ะ ผู้ที่เลือกม้ายูนิคอร์นสีขาวค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ม้ายูนิคอร์นสีขาว ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถ้าไพ่สำรับนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายให้กับผู้ที่เลือกยูนิคอร์นสีขาว ติ้งต่างว่าเป็นการทำนายดวงส่วนตัวนะคะ แต่จะตรงหรือไม่ตรงนั้นอยู่ที่พิจารณญาณนะคะ วิจารณญาณของตัวท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ เพราะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ค่ะ การวางไพ่จะเป็นการวางไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ เป็นการวางไพ่เหมือนดูดวงส่วนตัวค่ะ อะไรดี คำทำนายไหนที่ดี ก็รับไว้ น้อมรับด้วยใจ แต่อะไรที่ไม่พึงพอใจ ฟังแล้วไม่อยากจะรับไว้ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังค่ะ ดิฉันเป็นเพียงผู้พยากรณ์อ่านจากหน้าไพ่ ดิฉันไม่ได้มีญาณพิเศษที่ไปนั่งพยากรณ์ในใจของคุณ เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นการอ่านหน้าไพ่ตามความรู้ประสบการณ์ที่ดิฉันมีมาไม่ต่ำกว่า 25 ปีนั่นเองค่ะ และคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่มาจับไพ่เองนะคะ ไม่ได้ตั้งจิตโดยเฉพาะเป็นของคุณเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการอ่าน เป็นการ ดูเพื่อที่จะ รับฟังแล้ว อะไรดีก็เก็บเอาไว้ค่ะ เอาละค่ะ ดวงชะตาของคุณที่เลือกม้าโพนี่สีขาวนะคะ ยูนิคอร์น คุณเป็นคนใจดีนะคะ คุณเป็นคนที่เมตตากรุณาชอบทำบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือคน ทุกข์ยากนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ความดีที่คุณทำเหล่านี้เนี่ย จะส่งผลนะคะ กลับมาหาคุณ แน่นอนค่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะได้รับผลนั้นค่อนข้างที่จะเร็ว เช่น คุณทำดี คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมา และถ้าเมื่อไหร่คุณทำอะไรที่มันผิดปุ๊บนะคะ หรืออะไรที่มันเป็นบาป คุณจะได้รับผลนั้นแบบเร็วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณมีเรื่องที่จะต้องอดทนกับปัญหาหรืออุปสรรค ซึ่งสิ่งนี้นะคะทำให้คุณต้อง ใช้เวลากับมันนะคะ ที่จะต้องก้าวข้ามผ่านไป เพราะว่าปัญหานี้ อุปสรรคนี้ไม่สามารถที่จะใช้อย่างอื่นได้เลย นอกจากเวลาเป็นตัวที่จะเยียวยาและรักษามันค่ะ คุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะ เป็นคน ที่บริหารงานที่ลูกน้องรัก แล้วก็ใจดี ถ้าเป็นหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าที่แบบเสียสละนะคะ ทำงาน เก่งนะคะ รับอาสา เป็นคนที่ลูกน้องสมาชิกเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็รักแล้วก็เกรงอกเกรงใจ ด้วยความเก่งของคุณด้วย คุณมีเรื่องที่จะต้อง เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงผ่านมาแล้วนะคะ เร็วๆนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาในชีวิตคุณค่ะ คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เดินทางเก่งด้วยเหมือนกันค่ะ มีการติดต่อกับคนเยอะแยะมากมายนะคะ ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา มี connection เยอะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องไป สื่อสารนะคะ ติดต่อ connection มีพันธมิตรค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยค่ะ ระวังเรื่องของความผิดหวังนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำให้คุณจะต้องผิดหวังเศร้าเสียใจ แล้วก็ต้องยอมที่จะทิ้งมันไปเดินหนีมันไปหรือ move on ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เวลาที่ รู้สึกอะไรขึ้นมาแปลกๆนะคะ ให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณ เพราะว่าคุณเหมือนเป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 มี sixth sense มีญาณสัมผัสพิเศษค่ะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นยังคงต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะทำใจให้ร่มๆ ทำใจให้สงบนะคะ แล้วก็ อย่าไปโฟกัสที่ปัญหามากนัก โฟกัสกับการงาน โฟกัสกับหน้าที่ โฟกัสกับปัจจุบัน อย่าไปคาดหวังอะไรที่มัน ดูเหมือนมันไกลไปหรือมันสูงเกินไปนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วชีวิตของคุณก็จะผ่านพ้นไปค่ะ ค่ะ โดยรวมนะคะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นคนทำงานเก่งจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเซนส์มีญาณสัมผัสที่6แต่ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคก็มีบ้างนะคะ ความรักยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก ในเรื่องนี้ ถ้ามีรักบางทีอาจจะมีเรื่องของการต้อง ผิดหวังเศร้าใจแยกทางนะคะ จากกันไป อาจจะห่างกันหรือ separate นะคะ ประมาณนี้ ดวงชะตาก็ออกมาลักษณะกลางๆ ไม่ถือว่าดีมากหรือแย่เลยนะคะ ดวงชะตากลางๆ เด่นในเรื่องของงานซะมากกว่านะคะ สำหรับผู้ที่เลือกโพนี่นะคะ โพนี่สีขาว ยูนิคอร์น จบคำทำนายค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือก Rainbow Dash นะคะ ม้าโพนี่สีฟ้าตัวนี้ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน สมมุติว่านี่คือการทำนายดวงเฉพาะตัวของคุณค่ะ แต่ดิฉันขอเตือนว่าใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่มาเลือกไพ่เองค่ะ ดิฉันเป็นผู้พยากรณ์อ่านหน้าไพ่ ดิฉันไม่ใช่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าและไม่ใช่ผู้ที่เข้าไปนั่งในจิตใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันจะทำนายด้วยการอ่านหน้าไพ่จากประสบการณ์นะคะ ที่ผ่านมาความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาในเรื่องของไพ่ทาโร่นั่นเองค่ะ และเป็นการดูดวงแบบ general reading ซึ่งแปลว่าดูดวงแบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะดวงชะตาของผู้ที่เลือกโพนี่สีฟ้า เรนโบว์แดช ดวงชะตาของเขานั้นจะเป็นอย่างไร ดวงจะดีไหม จะร่ำรวยหรือเปล่า ความรักจะรุ่งโรจน์หรือไม่ ชีวิตจะประสบความสำเร็จดีหรือไม่ จะมีปัญหาอุปสรรคใดๆให้ต้องแก้ไขอย่างไรหากคำทำนายดีก็เก็บเอาไว้น้อมรับเอาไว้ แต่ถ้าหากคำทำนายไหนที่ไม่พึงพอใจนะคะ ไม่เข้าหูไม่เข้าตา ก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะ ถือว่ามาฟังเสียงคำทำนายจากดิฉัน เล่าเรื่องราวผ่านหน้าไพ่ให้คุณฟังก็แล้วกันค่ะสำหรับคำทำนายนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เสี่ยงทายเลือกม้าโพนี่สีฟ้าเรนโบว์แดชนั้น ดวงชะตาของคุณ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย ซึ่งดวงชะตาของคุณนะตอนนี้นะคะ ปรากฏเด่นชัดเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวคนเดียว ไม่แคร์ที่จะต้องอยู่ตัวคนเดียว หรืออยู่ในสถานะม่ายนั่นเองค่ะ แต่ตัวคุณน่ะเป็นคนชอบคนอายุน้อยกว่านะ ถ้าคุณมีความรัก คุณก็มักจะหลงรักคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง คุณเป็นคนที่เด่นดังมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะค่ะ บุคลิกภาพของคุณเหมาะที่จะเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นยูทูบเบอร์ หรือเป็นใครก็ได้ที่คนรู้จักเยอะนั่นเองนะคะ ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือ ไอ้ที่รักเขา เขาก็ไม่รักเรา และไอ้ที่เข้ามารักมาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมา มีเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วน มีเรื่องของอุบัติเหตุ หรือการทะเลาะนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วค่ะ ดวงต่อไปนี้สบายทีเดียวค่ะ ได้ไพ่ราชินีถ้วย ดวงแม่บ้านแม่เรือน ดวงอยู่กับบ้านนะคะ work from home stay at home นะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อ ช่วงนี้สบายค่ะ ระวังน้ำหนักจะขึ้นนะคะ ดวงของคุณเป็นคนที่ร่ำรวยนะ เป็นคนที่ มีเงิน เป็นเศรษฐีนี ดวงไพ่เศรษฐีนีนะคะ มีเงิน ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนมีเงินนะคะ หรืออาจจะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะมั่นคงนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนอยู่ใกล้น้ำ บ้านอยู่ใกล้น้ำ หรือมีชีวิตที่เกี่ยวพันอยู่กับน้ำ เดินทางทางน้ำนะคะ หรือคุณกำลังที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นคนทำงานเก่งนะคะ บริหารงานเก่ง ถ้าเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนที่เก่ง แล้วก็เป็นระดับหัวหน้าห้อง เป็นผู้นำด้วย คุณจะรวยเป็นเศรษฐีนะ คุณจะมั่งมี คุณจะภูมิฐาน คุณจะแบบมั่นคง โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีเงินเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีเงินเป็นล้านนะคะ ถ้าคุณเกิดมาในพื้นฐานครอบครัวที่รวยอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะมีเป็นร้อยล้านพันล้านก็ได้ ดวงเศรษฐีกำลังจะมาถึงคุณค่ะ สรุปได้ว่านะคะ ท่านที่เลือกม้าโพนี่ สีฟ้าเรนโบว์แดช ดวงชะตาของคุณจะรวยนะคะ ดวงชะตาของคุณจะร่ำรวยนั่นเอง ร่ำรวยสุขสบายนะคะ ไม่ต้องทำงานเยอะ ไม่ต้องทำงานหนัก แต่ดวงความรักยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ จบคำทำนายค่ะ ก็ดิฉันนะคะ kru.A ปัทมพร ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ดูดวงกันไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เกิด พลังเกิดกำลังใจ รับพลังงานดีๆอะไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ทักทายกันมา หรือมีข้อคำถามอะไรนะคะ อยากให้ดิฉันทำหัวข้อนั้นหัวข้อนี้อะไรที่น่าสนใจทุกคำคอมเมนต์นะคะ ดิฉันอ่านทุกคำ เป็นการสื่อสารกันระหว่างคุณกับดิฉันกันแล้วกัน วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามดิฉันด้วย และถ้าท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ดิฉันรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ